สวัสดีครับมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนกันต่อนะครับในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวครับคู่ต่อสู้เป็นหมากแดง สถานการณ์ตอนนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบมีเบี้ยคว่ำซึ่งเป็นเบี้ยสูงนะครับสู้กับเม็ดของคู่ต่อสู้ ส่วนเรือของอาจารย์นกกระจิบค่อนข้างแรงนะครับอยู่ที่ตาคอหนึ่งขอไข่สอง โคนก็สูงนะครับแล้วก็มีม้าอยู่ที่บ่อชอชิงห้า ในขณะที่คู่ต่อสู้ตั้งรับอยู่นะครับ จังหวะนี้เป็นตาเดินของอาจารย์นกกระจิบนะครับอาจารย์นกกระจิบส่งโคนมาบุกครับไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกหลบม้าขึ้นไปที่คอห้า เตรียมที่จะไปรุกฆาตกินเรือนะครับ ในจังหวะนี้ถ้าหากพี่น้องทุกท่านเป็นหมากขาวเป็นอาจารย์นกกระจิบ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะเดินอะไรดีครับ ตั้งใจฝึกคิดกันนะครับผม มาดูว่าสิ่งที่พี่น้องทุกท่านได้ฝึกคิดนั้นจะตรงกับอาจารย์นกกระจิบหรือไม่ อาจารย์นกกระจิบท่านนำเรือมาที่กหนึ่งครับ เป็นเรือลอยฟ้านะครับให้กินฟรี จุดประสงค์นะครับถ้าคู่ต่อสู้นำเรือไปกินอาจารย์นกกระจิบจะนำเรือมารุกจนที่ตาขอไข่แปด ดังนั้นจะเห็นว่าคู่ต่อสู้ ใช้เรือกินเรือที่กหนึ่งของอาจารย์นกกระจิบไม่ได้นะครับ และถ้าหากคู่ต่อสู้นำม้าไปรุกฆาตกินเรือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าม้าไปรุกนะครับอาจารย์นกกระจิบจะขยับขุนหลบ แล้วคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเรือ อาจารย์นกกระจิบก็จะนำเรือที่กหนึ่งกินเรือคู่ต่อสู้รุกจนเช่นเดียวกัน ถ้าคู่ต่อสู้นำม้าไปรุกอาจารย์นกกระจิบหลบ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้เรือกินแลกที่กหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบก็นำเรือที่ขอสองมารุกที่ขอไข่แปดรุกจนเช่นเดียวกันนะครับผมดังนั้นจะเห็นว่าคู่ต่อสู้ ไม่มีจังหวะนำม้าไปรุกฆาตกินเรือนะครับเพราะถูกบังคับ ด้วยเรือที่กหนึ่งนะครับต้องแก้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ดังนั้นคู่ต่อสู้นะครับเลือกหลบเรือมาที่คอแปด เมื่อคู่ต่อสู้หลบเรือมาที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบก็ยังไม่กลัวว่าคู่ต่อสู้จะใช้ม้ารุกฆาตกินเรือนะครับ อาจารย์นกกระจิบ ทำแต้มหลอกนะครับนำเรือมาที่กอเจ็ดครับ หลอกให้คู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับรุกฆาตกินเรือ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ม้ารุก อาจารย์นกกระจิบหลบแล้วคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเรือ อาจารย์นกกระจิบจะใช้โคนนะครับลงมาที่งอเจ็ดรุกจนครับผม ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ม้ารุกอาจารย์นกกระจิบหลบ แล้วคู่ต่อสู้ตัดสินใจ ใช้เรือนะครับกินตัดโคนก่อน เดี๋ยวครูพงษ์จะถอดหมากให้ดูในจังหวะนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบ คู่ต่อสู้ใช้เรือกินตัดโคนนะครับผม จังหวะนี้ครูพงษ์คิดว่าอาจารย์นกกระจิบท่านจะใช้เบี้ยนะครับเข้ามากินหงาย คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเรือ แล้วจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบจะใช้ม้านะครับผมกินเม็ดครับ คู่ต่อสู้ไม่สามารถใช้โคนกินม้าได้เพราะว่าจะถูกกินเรือ แต่คู่ต่อสู้กำลังจะถูกเรือของอาจารย์นกกระจิบมารุกจนตานี้ครับ บังคับต้องกินนะครับ แล้วอาจารย์นกกระจิบก็จะใช้เรือกินเรือ อาจารย์นกกระจิบมีเรือโจมตีเบี้ยริมนะครับผมก็จะได้กินทางด้านนี้ ส่วนเบี้ยหงายก็จะถอยไปผูกได้นะครับ ก็จะกลายเป็นเรือบวกเบี้ยหงายสองตัวนะครับผม ซึ่งเบี้ยตัวนี้ก็จะหงายในอนาคตนะครับสู้กับม้าบวกโคนของคู่ต่อสู้ซึ่งอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบนะครับ หนึ่งเรือบวกกับสองเบี้ยหงายเรือมีค่าห้าคะแนนนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคะแนนนะครับสู้กับม้าบวกกับโคนม้าสี่บวกกับโคนสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าคะแนนของอาจารย์นกกระจิบสู้กับเจ็ดคะแนนของคู่ต่อสู้นะครับก็จะได้เปรียบครับผม นี่คือครูพงษ์ถอดหมากให้กับทุกท่านได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูในตำแหน่งจริงนะครับผมว่าคู่ต่อสู้จะเดินอย่างไร ในเกมจริงนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้ม้านะครับ กินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ชอช้างสอง จังหวะนี้คู่ต่อสู้ถอยเม็ดมา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาบุกนะครับมาซ้อน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินโคน คู่ต่อสู้นำเม็ดกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมากินเรือที่ยอเจ็ด คู่ต่อสู้ถอยม้ามากิน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนรุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบกินเปิดรุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ฉอชิงแปดอาจารย์นกกระจิบกินม้าครับผม คู่ต่อสู้ยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผม หวังว่าช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ YouTube เซียนเหนือเซียนให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มอบตำแหน่งหมากให้กับครูพงษ์นะครับ มาตั้งให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศได้มาฝึกคิด เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ